องค์ปู่มุจรินก็ดีองค์พญานาคทั้ง108พระองค์ทั้ง9ตระกูลก็ดีพร้อมทั้งองค์ดวงศิลป์องค์ธรรมองค์เมีย ทองคำก็ดีมาคำแพงดีสีดันดอนหลวงปู่หาดเพชรเดชโอชาหานเพชรเดชโอชาจงรับผู้รับทราบขอจุนทูปและควรเทียนไปสัมผัสกระแสพระบารมีขอบารมีธรรมจงมาบังเกิดขอบารมีโชคจงมาบังเกิดขอบารมีทรัพย์จงมาบังเกิดให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุขอระลึกถึงยะต้องได้ยะต้องมียะเป็นเศรษฐีนาบดลสาธุสาธุขอบารมีองค์ปู่เลยจงแผ่บุญแผ่บารมีไปหาวัดท่าเรือให้ลูกเต้าลูกหลานขี่มาน้ำร่วมกันในมือเมื่อนี้บ้านนี้อาตมาจากหุ่นมาจากอำเภอโซ่พิสัยบ้านท่าเรือวัดท่าเรือจังหวัดบึงกาฬมาคารวะองค์ปู่พญานาคทั้งเจ็ดตระกูลผู้รักษาองค์พระธาตุพนมขอบารมีองค์ปู่เงาแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์จงรับหูรับทราบด้วยเถิดขอบารมีองค์ปู่ขาวกดีปู่ผู้ทรงก็ได้จงประทานพรขอโชคขอบารมีไปแผ่แก่วัดท่าเรือด้วยเถิดสาธุสาธุ สาธุขอแผ่ด้วยเถิดไปสร้างที่วัดท่าเรือให้มี บารมีและสาธุอากาเย
กายเยวาจายาวเจตัสวะ พุทเทกุกมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุอัจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวพุทเท กายเยนวาจายาวเจตัสวะธัมเมกุกมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุอัจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวธัมเมกายเยนวาจายาวเจตัสวะสังเฆกุกมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอัจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวสังเฆ
สาธุสัจจะสัจตังวิธานังสัจจะสัจตังวิธามิเด้อองค์ปางพิชัยองค์ปางพระพุทธเจ้า ปางปาง
พระมหาจักรพรรดิ
ปางสะดุ้งม่าน ปางประทานพร
จักรพรรดิปางนาคปก
ปางนาคปก ประทานพรดูมาแมนบอก ปางประทานพรขอให้บารมี
ร่วมกันรถ
ร่วมรถ
ปางนะ
ทุกลูกทุกองค์ทั้งเจ็ดพระองค์แหละเนาะอาผู้รักสมรักษานี่ขอให้ลูกเต้ามีโชคมีลาภเด้อ
สา
ธุปางประทานพรนาคปกนาคราชขอบารมี ครูบาอาจารย์ทั้งเก้าตระกูลจงรับผู้รับทราบด้วยเด้อลูกหลาน
สาธุ
ลูกเต้าพาหลับลูกพาหลานมาทางไกลพร้อมทั้งเจ้าภาพนี่เจ้าแม่ยังก็ แม่หมวยเด้อที่ผู้เป็นนำทางขอบารมีจงมาบังเกิดให้แม่หมวยเด้อจงเป็นผู้นำพาไปที่วัดท่าเรือขอบารมีธรรมจงมาบังเกิดขอบารมีโชคจงมาบังเกิดขอบารมีทรัพย์จงมาบังเกิดให้แม่หมวยและ คณะมาจากวัดท่าเรือ ด้วยทุกทุกทุกท่านทุกคนทุกนามด้วยเถิด
สาธุ สาธุสาธุ
โอ้ยคักแล้วเฮาจนเป็นดีใจนำ
เอาฟังได้กับปู่เบาสู้ฟังก่อนค่ะหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับว่าไง
มันวันนี้เดินทางมาทำบุญกับปู่ศรีกับน้องหนูดีค่ะ พี่น้องค่ะ เพื่อย่ำวัดท่าเรือเฮ้าสามโตแตกนะคะ ปู่คะแกงพริกแกงมือบวงสรวงไงท่าเรือนะคะ ครับ
วันที่8ที่จะถึงนี่ล่ะวันคือเป็นวันงานของเฮาบวงสรวง
ค่ะ
ผู้เพิ่นที่เพิ่นได้โชคได้มาเพิ่นก็จะมาเฮ็ดให้ครับ
ค่ะ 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 ถ้าพี่น้องเฮาสิมาร่วมงานนี่ วัดท่าเรือแกงว่าสิตั้ง GPS มาแบบใดค่ะปู่
วัดท่าเรืออยู่ตำบลคำแก้วอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับผม
ค่ะอยู่ติดทางเลยเนาะปู่เนาะ
ติดถนนดำครับผมถนนใหญ่เลยครับ
ค่ะ ค่ะพี่น้องท่านใดอยากมาร่วมงานก็มาได้เนาะปู่
ครับผมเชิญมาได้ครับผม
ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเนาะ
ใช่ครับยินดีต้อนรับทุกสายบุญสายบารมีครับผม
ค่ะ ตรงท่านบ่อึดบ่อยากค่ะ พี่น้องค่ะมาได้ค่ะแอดไปหลายงานแล้วค่ะ
ครับผม
จนกินจนเอียพี่น้องค่ะลงท่าน
ครับผม
<laughs> ค่ะยังไงก็เชิญเนาะปู่เนาะเชิญมาร่วมบุญ
ครับเชิญทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็จะไปไหว้พระธาตุพนมครับผม
ค่ะ สาธุค่ะปู่ค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะหนูดี
จ้า
เป็นไงมื้อนี้ มาฮอด ปู่พระธาตุพนมเฮาเราดีใจบ่ลูก
ดีใจอยู่จ้า
จ้ะอันแนวใดบ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะบัดนี้เนาะ
จ้า
เอาไปตามปู่ศรีไปเลยลูกบัดนี้ไป
จ้า อีพาไปก่อนก็เอิ้นลูกมา
ฮะ อืม251จ้ะ
สังโฆ
แสงสว่างครับสว่างแน่วะไปตั้งแต่อื่นละ
มันมีผ่าคนหนูบอกกูปอกหัวล้านนะ
บ่มี
โอ้ยยวนนครพนมอยู่
เขาก็ไปขายอยู่
เอาขึ้นไปจะไป
เอาไว้ ถ้าออกเสมอแล้ว
อยากจะคนร้อน การกอกระบาลโหนดครับ
แห้งไปก่อน
ให้ดูปูมา
เจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เอ้ย
ว่างฟังนี่บ่ได้บ่
นะคะ
ฟังกันได้บ่
นั่งได้เบิดนะปู่
ว่างฟังบ่ได้ที่หน้าเป็นไง
โอ้ปู่ขานั่งเลยเลยพี่น้องเอ้ย เอา10 นาทีพอดีพี่น้อง ค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเดี๋ยวขึ้นให้ที่หลังเลยค่ะพี่น้องเด้อตอนนี้ ห่อนหลายแดดเปรี้ยงค่ะพี่น้องค่ะ
เออ อยากจะไหวก่อน
อืม
บ่แม่นฮ้อนธรรมดาแน่นี่ มันฮ้อนจนเป็นลมเลยนี่
ฮ้อน ฮ้อนจนเป็นลม